ใจหมดเลย
คุณมาทำอะไรคะบอสน้อย คุณแต่งตัวสวยไปไหนคะ ฮะ มานี่สิ มานี่เลย คุณอยู่ที่ออฟฟิศอะไรคะ
ทำงานเร็ว
ชาแม่วิ่งมา
ไปไหน เดี๋ยวล้มสินะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอบมันเยอะ เสนอเซ็นเอกสารได้ไหมคะ เฮ้ย ได้ไหมคะ คุณบอสคะ โอ้โห โอ้โหขอคิว4 วันนะคะเนี่ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เขียนว่าอะไรคะ
ซีน่ากำมลลักษ์
อ่าฮะ แล้วป้าเชียร์ชื่อเชียร์อะไร
เชียร์กำพร
ท่าอะไรเนี่ย นี่กินแล้วจาก100 โลลดมาเหลือ10 โลเองเหรอคะเนี่ย โอ้อันนี้คืออะไรคะ ขายของเลยค่ะ คืออะไรคะ อ้าวไม่ขายของเลย อ้าว อยู่นี่ มองขึ้นมาสิ
เเปล่าชื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรเนี่ย ตกลงไหม
ตกลงมา
อะไร เจ็บเจ็บ โอ้โห โพส เพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้พี่วนาพ่อเก๋ลุงเบสลุงเนฟ
ไม่ให้ใครเข้ามาเลย แล้วถ้าประตูนะคะ เข้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยู่เป็นเวอร์บอกเลย อยู่เป็นมาก แล้วนี่ตั้งแต่มาร้านอาหารจีนนี่พูดอีสานไม่หยุดเลยนะคะ
ก็คือแล้วคุณ
อีหยังอ่ะ
เอาอีหยังก็คุณเออ
ไหนเอามือออกซิใส่เสื้อใครเนี่ย
อะไรนะที่เชียร์สั่ง
ใส่เสื้อป้าเชียร์ใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรนะเชียร์
หนูหนาวไง โหเท่จังเลย
เชียร์เนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
เบาะสบายจังเลยอ่ะ
โอ้ยได้ช่วยด้วย
เบาะสบายจังเลยมันมีอะไรด้วยเหรอ ฮะมันมีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ ฮะเบาะสบายจังเลยนะเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
นวดดีจังเลยค่ะ โอ้โหสับใหญ่เลย นวดดีจังเลย โอ้โหหาค่าเทอมเหรอคะบีบไหล่หน่อยบีบไหล่บีบไหล่บีบไหล่หน่อยโอ้โห
อร่อย
โอ้โห โอ้โหเออต้องมองกล้องด้วยนะ โอ้โห โอ้โห เทพมากๆ โอ้โห Birthday to you
หมวยหมวยวันนี้
เออเอาไปไหนเราเจอกัน
ปักบนนี้มันปักบนนี้เหมือนไหว้
เหมือนไหว้เจ้า ไหว้เจ้า
ดีมาก